ตอนนี้ผักหน่อของเราก็พร้อมแล้วนะคะ มีไก่ทอดด้วย พร้อมแล้วนี่เตรียมมา <laughs> หนังยางนะคะ มัดผม เอากินเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับสะใภ้บ้านทุ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่เส้นควนขนุนนะคะ เป็นเส้นในนะคะ ปกติเส้นนี้เนี่ยวิวก็ขับรถมาส่งลูกที่โรงเรียนเป็นประจำเลยนะคะ ใครอยากจะทานขนมจีนอร่อยๆเด็ดๆนะคะ เชิญมาที่เส้นควนหนุนสายในได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามีร้านขนมจีนกี่ร้านที่ถนนเส้นนี้ค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเริ่มร้านแรกนะคะ เป็นร้านขนมจีน ต้นยางนะคะ ใครมาเส้นนี้จะเห็นต้นยาง สูงใหญ่ตรงนี้เลยจะมีร้านขนมจีนอร่อยๆตรงนี้หนึ่งร้านนะคะ มาชิมกันเลยดีกว่าเร็ว เอาแกงแพทค่ะ ถ้วยหนึ่งถึงกับใจแกงยำกันนะถึงมีแกงพราวมัน อีกชามเป็นแกงพราวค่ะ ขนมจีนร้านนี้แล้วก็มีน้ำแกง3แบบนะคะ อันนี้ก็มี แกงเผ็ดนะคะ แล้วก็แกงยำ เขาอยู่ใส่แกงยำเพราะว่ามันจะมีรสหวานๆนิดนึงนะคะ ก็จะช่วยให้รสเผ็ดลงหน่อย <laughs> แต่ว่าตัวน้ำแกงเผ็ดของร้านนี้เด็ดนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือเป็นแกงมะพร้าว แกงพร้าวนะคะ ใส่กะทินะคะ ตอนนี้ผักหน่อของเราก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็ร้านนี้ก็จะมีไก่ทอดด้วยนะคะ ใครกินเสร็จแล้วก็มีขนมหวานด้วยนะ <laughs> ตอนนี้พร้อมแล้วนี่เตรียมมา <laughs> หนังยางนะคะ มัดผม เอากินเลย อร่อย <laughs> ผักหน่อนิดนึงนะคะ และตอนนี้นะคะวิวก็อยู่ที่ร้านขนมจีนพี่มิตรนะคะ ก็อยู่ข้างกับบ้านมโนรานะคะ ใครมาก็จะสังเกตเห็นมีวิเซอร์ใหญ่ๆนะคะ อยู่ข้างๆกันนะคะ วันนี้ที่ร้านพี่มิตรนะคะเสียดายนิดนึง ปกติจะมีแกงเขียวหวานไก่นะคะ แต่วันนี้ก็มี3แกงอร่อยๆนะคะ ก็เป็นแกงเผ็ดนะคะ แกงยำแล้วก็แกงพร้าวเหมือนกันนี่ นี่ตอนนี้ขนมจีนก็อยู่ต่อหน้าเราแล้วนะคะ แล้วก็ใช้อยู่ใหญ่นะคะ ที่ร้านพี่มิตรนี้นะคะ นอกจากจะมีนี่น้ำแกงให้เราเลือกหลากหลายแล้วนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็นั่งสบายๆเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะก็คือจะเป็นซุ้มนะคะ มีเป็นซุ้มแล้วก็มีโต๊ะทางด้านหลังตรงนู้นนะคะ ที่ร้านพี่มิตรนะคะ นอกจากมี ขนมจีนแล้วนะคะ ก็มีไก่ทอดเนาะแล้วก็ขนมหวานนะคะ แล้วก็นี่วิว ซื้อขนมพิมพ์หรือขนมลังต้อนะคะ มีคุณป้ามาขายอยู่ด้วยตรงนี้นะคะคุณป้าน่ารักมากเลย แล้วก็ขนมนะคะ หอมมากนะคะ เราก็ต้องมีไว้นิดนึงนะคะ ภาษาใต้ว่าลบเผ็ดนะคะ <laughs> เผื่อเราเผ็ดแล้วก็มีขนมหวานให้หน่อยนึงเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะคะ แกงเผ็ด เผ็ดร้อนมากค่ะ ปกตินะคะ ตอนที่อยู่บ้านแต่ก่อนนะ ที่สงขลานะ ก็คือเขาจะไม่กินขนมจีนตอนเช้านะคะ ขนมจีนที่สงขลาก็จะกินช่วงเที่ยงนะ หรือไม่ก็ช่วงเย็นช่วงค่ำไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนย้ายมาอยู่พัทลุงแรกๆนะคะ ก็แปลกใจว่าเฮ้ยเขากินขนมจีนตอนเช้าจะปวดท้องหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ไม่สงสัยแล้วนะคะ เพราะอยากกินขนมจีนตอนเช้าทุกวันเลย จริงๆ ใครมาพัทลุงก็ต้องลองกินขนมจีนเป็นมื้อเช้านะคะรับรองเด็ดมากแน่นอน กินต่อกินต่อ
กินแล้วนะ
ตอนนี้เราก็อยู่อีกร้านหนึ่งนะคะ กับ นี่เหยื่อของเรานะคะ <laughs> เหยื่อความอร่อยนะคะ เราอยู่อีกร้านหนึ่งนะคะ อยู่ของร้าน
ป้าจู
ป้าจูนะคะคุณป้าน่ารักมากเลยนะคะ ที่ร้านป้าจูก็จะมีเป็นแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็แกงยำ ส่วนที่ร้านก็จะมีเครื่องเคียงอื่นๆนะคะ มีหมูปิ้งไก่ทอดนะคะ ตบท้ายด้วยขนมหวานนะคะ แต่อันนี้ก็สายนิดนึงนะคะ ก็หมดไปแล้ว <laughs> ร้านคุณป้านะคะ ก็จะอยู่ข้างๆกับร้านเจเกตนี่เองนะคะ มาได้ง่าย ๆเลยนะคะ ใครอยากมาลองชิมก็มาได้เลย แต่ว่าวันนี้ไปชิมก่อนนะ ไม่แรงไรเลยไม่ร้อยใช่ไหม <laughs> กินคนเคี่ยวมา ขนมหัวมันก็อร่อยนะคะ ไม่มีทีท่าว่าจะอิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตอนจบว่าเป็นไงนะวันนี้ <laughs>
อืม
แก้วลูกบานนะตอนนี้
อร่อยไหม
ร้อนมาก
ไม่หวานมากแล้วก็กะทิแน่นมาก
พี่ป้าเปิดมานานแล้วไหมคะร้านตรงนี้
30 กว่าปีแล้วลูก
ดู
<laughs> ว่านานว่าเปือนเดี๋ยวแถวนี้ค่ะ
โอ้ย ที่ร้านเปิดตั้งแต่ป่าไหนคะ
4-5 คืนก็ออกมาแล้วลูก
โอ้ พระเจ้าจริง
จ้ะ
ตอนนี้เรายังไหวนะคะ เดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งร้านนะคะ ตรงไปข้างหน้าตรงนี้นะคะ ไปชิมพร้อมกันนะ ต้องให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เอามาขึ้นรถ ค่ะวิวอยู่ ร้านสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก็คือร้านขนมจีนแม่พัดนะคะ แล้วก็ขี่เลยมาจากร้านเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะ และตอนนี้วิวก็อยู่กับแม่พัดนะคะ แม่พัดคะ
ค่ะ
<laughs> นี่เราเริ่มขายป่าใดคะ
6 โมงค่ะ
6 โมงถึงแบบสักกี่โมงได้
ค่ะ ประมาณ11 โมง
ถึงปกตินี่ขายวันสักกิโลได้
ถ้าวันธรรมดา60ถึง70แต่วันเสาร์อาทิตย์100
เยอะมาก <laughs> เยอะมาก
ถูกสั่งก่อนได้เลยแต่ถ้าช่วงเทศกาลนี่ต้องสั่งก่อน
ค่ะ โทรสั่งได้
เพราะว่ารายการเยอะ 081
ค่ะ
479 2306
โทรมาได้เลยนะคะ
จ้า
และที่ร้านขนมจีนแม่พัดนี้นะคะ ก็มีความโดดเด่นก็คือน้ำแกงปูมีพื้นที่ให้นั่งนะคะ หลากหลายโต๊ะเลย แล้วนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีขนมครกนะคะ ซึ่งเป็นแป้งที่บดเองด้วยนะคะ ขนมครกที่นี่ แล้วก็มีขนมพิมพ์อยู่ทางด้านหลังนู้นนะคะ ใครมาที่นี่ก็ข้าวหวานครบเลยนะคะ ก็ทุกท่านก็สามารถจะเลือกได้เลย